ฮัลโหลวันนี้นะคะเราจะแอบแม่ไปซื้อกล้องนะคะ
ครับ แอบพ่อแม่แอบทุกคนเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราอยากมีกล้องเป็นส่วนตัวแล้วใช่ไหม
ใช่
ทุกคนก็จะได้เห็น vlog หนูบ่อยขึ้นนะคะ เพราะหนูกล้องมีกล้องเป็นของส่วนตัวแล้ว เย้ ทุกคนคะนี่นะคะ เราเจอแล้วนะคะร้าน DJI เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ พี่คะมีกล้องรุ่นนี้ไหมคะ
รุ่นนี้คือ DJI Pocket 3
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะชิโน่คือสนใจโดรนมากแล้วเดี๋ยวหลังจากซื้อกล้องเสร็จอาจจะขอมีซื้อโดรนนะคะ เพราะว่าอันนี้คือโดรนรุ่นใหม่เลย เมื่อกี้นะคะถามพี่เขาไปแล้วนะคะ พี่เขาก็ได้บอกว่าโดรนรุ่นนี้นะคะ เด็กก็สามารถบินเองได้แต่ต้องระมัดระวัง อันนี้นะคะกันแบบบาดได้ด้วยนะคะเผื่อเอาเข้าไปแบบนี้นะคะ อุ๊ยนี่นะคะแล้วก็มีกล้องด้วยชิโน่อย่าทำตกนะราคาไม่ใช่เล่นๆนะน้อง
เท่าไหร่
23,000
รีบวาง
<laughs> เดี๋ยวพาชิโน่ไปโซนอื่นกันนะคะ เดี๋ยวชิโน่ทำของพัง
เท่าไหร่ไม่ถาม
ทุกคนคะ คือชิโน่กำลังเล่นโดรนอยู่นะคะ แล้วหนูก็คิดว่ารุ่นเนี้ยมันแบบมันน่าจะดูแพงมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนูไปดูราคากันก่อนนะคะ ทุกคน ทุกคนคือราคาแบบเต็มเซ็ต120,000แพงมากทุกคน คือชิโน่รีบวางด่วนเลยนะคะ ขนาดเมื่อกี้นะคะ ราคา 20,000 กว่าบาท ชิโน่รีบวาง อันนี้200,000ชิโน่ไปแล้วค่ะ
พี่ถ้าผมอยากลองนี้ผมลองได้ไหมพี่ลองได้
ชิโน่หาเรื่องอีกแล้วค่ะ ถ้าสมมตินะคะ ชิโน่ชอบนะคะมามีก็คงเสียตังค์อีกแล้วนะคะ ชิโน่แอบไปเอาเงินมามีมาหลายบาทแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ชิโน่กำลังหาเรื่องซื้อของเพิ่มอีกนะคะ หนูว่าชิโน่โดนมามีแน่เลย เหมือนลอยฟ้า หนูรู้สึกว่าตอนนี้เราเหมือนแบบเราเป็นโดรนอยู่จริงๆเพราะเราเห็นแบบทุกอย่างเลยเฮ้ยหนูเห็นพี่ bye bye เอ้ยชิโน่ bye bye ด้วย
เห็นตัวเองเหรอ
Yes sir.
เอ
Oh my god, so amazing.
โอเค ชอบไหม
ว้าวค่ะ
ว้าว
เดี๋ยวหนูคิดว่าปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้อง save money เพื่อไปซื้อกล้องทำ vlog ก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
แต่ตอนนี้นะคะ กล้องว่างแล้วไปกัน <gasps> นี่นะคะก็คือรุ่นที่หนูกับชิโน่อยากได้แล้วก็เล็งไว้ พี่คะหนูเอารุ่นนี้เลยนะคะ เอาเหมือนตอนที่ใช้ตอนนี้นะคะ
Is that a Pocket 3?
Yeah.
อย่า
Oh my God!
Oh my god.
I'm gonna get one too.
For real?
Yes, right now. Because she bought this, I'm getting one too.
โอ้
Let's go.
ตอนนี้นะคะหนูว่าหนูได้เพื่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะสัมภาษณ์เขานะคะ เพราะเหมือนเขาจะเป็นยูทูบเบอร์ โอเค What's it your name?
I can multiply.
Oh.
And this is my little picture.
What kind of content you do?
I make funny dance videos and I just tell everybody about my awesome life that I like to have fun. And I just moved to Bangkok about 2 weeks ago and I love it here.
ทุกคนคะตอนนี้หนูก็ได้กล้องมาแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะมา unbox กับชิโน่นะคะ ชิโน่อยากทำ vlog เกี่ยวกับอะไรถ้าสมมติได้กล้องมาแล้ว
เกี่ยวกับแกล้งคน
ทำไมถึงอยากทำเกี่ยวกับแกล้งคนล่ะ
ไม่รู้
ฮึบ อันนี้มาเป็นถุงใหญ่เลยทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นกล้องของตัวที่เราได้
นี่มีไมค์ DJI อยู่ตรงนี้
ต้องให้พี่หญิงมาช่วยแล้วแหละ เราไม่น่าจะไหวนะคะในการอธิบาย
ในกระเป๋านะคะ ก็จะมีเป็นไมโครโฟน เป็น DJI Mic 2นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Handle แบตเตอรี่นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ใช้ได้ประมาณ 100 นาทีนะคะ แล้วก็ตัว Pocket 3 แล้วก็อันนี้จะเป็นสายคล้องสำหรับ Pocket 3นะคะ แล้วก็จะเป็น windscreen ของตัว DJI Mic 2ใช่
ก็จะเป็นแบบคนๆแบบนี้นะคะค่ะ อันนี้นะคะมีระบบที่แบบตัดเสียงรบกวนออกก็คือกดตรงนี้ปุ่มหนึ่งถ้าสมมติพูดไปก็จะแบบไม่ได้ยินเสียงอย่างเช่นตอนนี้มีเสียงโดรนอยู่ก็อาจจะไม่ได้ยินถ้าสมมุติเราปรับนะคะ นี่นะคะเราตอนนี้เราก็ได้กล้องมาแล้วนะคะ ต้องขอบคุณพี่หญิงมากนะคะ ที่มาแนะนำกล้องให้เราวันนี้ เดี๋ยวเดือนครั้งหน้าหนูมาอีกเดี๋ยวหนูจะพาลูกค้ามาเยอะๆนะคะ พี่อย่าลืมมีส่วนแบ่งให้ด้วยนะคะ <laughs> ไป three two นี่คือครั้งแรกที่หนูทำวิดีโอแบบในเครื่องในวันนี้เลย <laughs> วิดีโอแรก แล้วก็จะเป็นวิดีโอสุดท้ายของชิโน่ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะหนูก็จะถ่ายคลิปแรกของหนูก็คือ Walk one day in school นะคะ ก็คือแบบตั้งแต่ตื่นเช้าจนถึงกลับบ้านตอนเย็นเลยนะคะ ถ้าสมมุติจอดับไปก็แปลว่าหนูทำกล้องร่วงแล้วนะคะ <laughs> ไปหาแบบนี้กันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปด้วยการไป show off แม่นะคะว่าเราได้กล้องมาแล้วนะคะมามีดูเราได้กล้องมาแล้วนะคะ มีรู้ไหมว่า
ใช้เป็นหรือเปล่า
เป็นนี่ค่ะถ่ายคลิปมาแล้ว แล้วก็ชิโน่ได้มาแล้วหนึ่งคลิป ถ้าชิโน่ได้100คลิปชิโน่จะมีหนุ่มหมามีต้องเสียเงินเพิ่ม
โอเค
This is pretty cool. <laughs> Now we look like a chicken.
Bodyguard bodyguard ซาบเซีย ซาบเซีย
Pretty cool. <laughs> ขอบคุณค่ะ